สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูแล็ปท็อปรุ่นนี้กันนะฮะ MSI นะครับ GL หกสอง หก คิว เอฟ นะครับผม เป็นโน้ตบุ๊กนะฮะ ที่ดีเครื่องหนึ่งนะครับผม เนี่ยสเปคก็ตามนี้ครับ ซี พี ยู การ์ดจอ RAM นะครับ แบตเตอรี่ หน้าจอ Full HD นะครับผม อ่า นี่นะด้านข้างจะมีพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ด้านข้างซ้ายนะครับ เป็นสาย แลน นะครับ Display Port นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ และ ยู เอส บี Type C นะครับผม ไมค์แล้วก็หูฟังด้านขวาก็จะเป็น เอส ดี card นะครับ ยู เอส บี แบบธรรมดาแล้วก็ ดี วี ดี นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นพัดลมนะครับผม มีให้ถึงสองตัวเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูคีย์บอร์ดนี่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ สัมผัสการพิมพ์งานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับกว่าตัวอื่นที่ได้สัมผัสมานะครับ เป็นของ Steel Series นะครับ แล้วก็นี่นะฮะ ข้างปุ่มสวิตช์เปิดปิดเนี่ยจะมีปุ่ม อ่า เปิดปิดพัดลมนะครับ เร่งรอบพัดลมให้แรงขึ้นนะครับ ก็หลายๆความร้อนก็มันจะลดลงประมาณสององศานะ เวลาเร่งรอบพัดลมนะครับผม การใช้งานจริงของผมเนี่ยนะฮะ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่ดีรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยมีการ์ดจอที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ ไอ้พวก เอส เอส ดี นะครับ แบบ พี ซี ไอ อี นะครับ Gen สาม นะครับ ไม่ใช่แบบ SATA นะครับ นี่คือจะเร็วกว่านะฮะ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็ที่จะพูดถึงก็คือเครื่องมันงานประกอบมันขอบด้านข้างมันค่อนข้างคมนะฮะ มันสู้รุ่นอื่นไม่ได้ สู้พวก Lenovo อะไรไม่ได้นะ นี่คือยังไงอะความคมของพลาสติกมันยังไม่ลบออกนะครับ แล้วก็ไม่มีเบสนะครับ ไม่มีซับวูเฟอร์นะครับ คือเสียงเนี่ยก้องแก๊งนะครับ ถึงมันจะบอกว่าเป็น Nahimic Audio ก็เถอะ ก้องแก๊งนะครับผม เรื่องที่ดีก็คือคีย์บอร์ดที่ดีนะ แล้วก็มีพัดลม พัดลมเนี่ยดีมากนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ touchpad นะครับ คือมันเรียบเสมอกับตัว body มันเลย เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ นี่มันเลยแล้วเลยขอบไปแล้วนะ แล้วมันก็นะใช้ยากนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะ เครื่องก็ไม่ได้หนักมากนะครับผม ไม่รู้ว่ากี่โลแต่ผมไม่ได้หนักมากนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอแบบด้านนะฮะ เพราะว่าเราจะมองด้านซ้ายขวาเนี่ย เอียงด้านซ้ายขวาไม่เป็นไร เอียงลงไม่เป็นไร แต่ถ้าเอียงขึ้นเนี่ยนะ มันจะมืดๆนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่คือข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ในเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ ขอให้ไปดูคลิปอื่นๆนะครับ เพราะมีคนทดสอบกันเยอะมากนะครับ มีคนรีวิวโกงเกมอะไรบ้างล่ะ benchmark อะไรก็เยอะแยะนะครับ ที่เขาทำกัน ของผมเนี่ยผมไม่ค่อยเล่นเกม ไม่ค่อยมีเกมเท่าไหร่นะครับ แต่ผมชอบอยู่เกมนึงนะครับ มีอยู่เกมเดียวทั้งเครื่อง นะฮะ World of Tank นะครับ ก็เรื่องการเล่นเกมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ให้ท่านคลิกด้านล่างนี้นะครับ ที่ผม ฝากลิงก์ไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ